สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดผมก็ทำค้างเสร็จแล้ว ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาดูถั่วอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าเถาก็เริ่มเลื้อยเลยออกจากบริเวณค้าง เขาไม่ขึ้นค้างครับ เขาไม่ขึ้นตะข่าย เราต้องจับเกาะแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเขาแตกยอดเยอะครับ นี่ก็เป็นเถาครับ ที่เขากำลังเลื้อยหาตะข่ายอยู่ เราก็ต้องจับใส่ เพราะว่าตอนนี้ช่วงเขากำลังแตกยอดแตกพุ่ม ช่วงเจริญเติบโต เขาเลื้อยอยู่ตามทางแบบนี้ครับ แล้วก็จับขึ้นครับ เพราะว่าถ้าไม่จับขึ้นเนี่ยตามทางเดินเต็มเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ ถ้าเขาแตกพุ่มแบบนี้แตกเถาออกเยอะ เขาก็จะสมบูรณ์ครับ เตรียมตัวที่จะออกตาดอกแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่อาทิตย์ก็ได้เก็บแล้ว นี่ครับ ตัวนี้คือเป็นตาดอกครับ ตัวนี้คือตาดอกครับ ที่ออกมาแล้วครับ ดูแล้วก็แตกพุ่มดีอยู่ครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ยไป 2 รอบแล้ว แตกพุ่มเยอะเลย ก็ต้องจัดสถานที่ให้เขาไต่ขึ้นค้างครับ เขาจะเลื้อยอยู่กับพื้นครับ เพราะว่าเขาแตกกอดีมากเลยครับ แตกกอเต็มเลยครับ เริ่มจะแตกพุ่มแตกกอครับ ก็เมื่อวานรดน้ำครับวันนี้ผมเว้นวันหนึ่งนะครับเพราะว่า รดน้ำเว้นวันหนึ่งครับช่วงนี้ เพราะว่าที่บ้านฝนตกครับ ตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเพราะว่า เหมือนรดน้ำไป 2-3 วันนะครับฝนตก ถ้าไม่ตกวันนี้ก็คงจะรดน้ำพรุ่งนี้ครับ เพราะอากาศร้อนมากครับตอนนี้ ต้องเร่งน้ำครับ ก็เป็น บรรยากาศที่สวนครับที่บ้าน ก็วันนี้มา ดูถั่วครับเพราะว่า ตอน เช้าอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่า ช้างเขาจะ เถาเริ่มเลื้อยแล้ว ก็เริ่มจะเลื้อย แล้วก็ต้องจับขึ้นครับ จับให้เขาไต่ตะข่าย ให้เขาเกาะตะข่ายเกาะไม้ขึ้นเพราะว่า ช่วงนี้เขาแตกยอดเต็มที่ครับ ถั่วที่ผมปลูกไว้ชุดนี้ก็ประมาณ1กระป๋องครับ จะดูว่าจะได้ผลเยอะขนาดไหนครับเพราะว่า ห่างหายไปนานมากครับที่ ปลูกถั่วก็เกือบเป็นปีครับ น่าจะเกือบเป็นปีแล้วครบรอบแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถั่วราคาก็เริ่มจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งครับราคาและ ในตลาดก็เริ่มแพงแล้วเพราะว่า บางพื้นที่ไม่มีน้ำที่จะปลูก เพราะว่ามันแรงมากครับ ตรงไหนที่อยู่ใกล้น้ำก็สบายครับ จุดผมก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับเพราะอยู่ติดน้ำเลย ตั้งแต่ปลูกมาก็ฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนไป ครั้งเดียวครับก็อยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอน เริ่มจะมีตาดอกขึ้นเรื่อยๆครับ ตาดอก เริ่มงามแล้วครับ เริ่มออกตาดอกแล้ว ก็ถั่วชุดนี้ผมปลูกห่างครับ ปลูกห่างมากเลยครับ เพราะว่าผมเผื่อ เพราะว่าตรงนี้ไม่เคยปลูกถั่วมาก่อน ผมก็จะปลูกห่างเผื่อให้แตกพุ่มเยอะๆ ถ้าปลูกถี่ไม่ค่อยมีลูกครับ เพราะว่าไม่ค่อยแตกพุ่มครับ ใบเขาจะแน่น ก็คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้เกือบน่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะ เพราะว่าถั่วฝักยาวก็อายุประมาณ 2 เดือน ก็ได้เก็บผลผลิต ตอนนี้ครบ 1 เดือนแล้ว น่าจะครบแล้วครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ตะข่ายอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดหญ้าก็เสร็จ เหลือรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยา ก็รอเก็บอย่างเดียวครับ ถั่วงามมากครับ เพราะว่าอยู่นี่อยู่บ้านผมก็ฝนตกมาสองรอบแล้ว ก็ตกหนักมากครับ วันรอบแรก รอบสองก็ไม่ค่อยหนัก แต่ก็ระวังครับ เพราะว่าผมทำตะข่าย ทำลวดอย่างดีครับ โยกไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลมกระโชกแรงด้วยครับ ถ้าฝนตก ค้างก็จะล้มพังเสียหายได้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ